ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อทบ ธัมมปัญโญแห่งวัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ในยุค 40-50 ปีที่แล้วในแถบภาคกลางตอนบน ที่บรรดานักนิยมสะสมวัตถุมงคลเคารพศรัทธาและเลื่อมใสกันอย่างกว้างขวาง ก็คงจะมีไม่กี่รูป และหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อทบแห่งวัดเขาน้อย หรือชื่อเป็นทางการว่าวัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มากด้วยคุณวุฒิและพุทธาคมแก่งกล้า นอกจากนั้นท่านยังเป็นพระนักพัฒนาและเผยแผ่พระพุทธศาสนากว้างไกลโด่งดัง ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันเลยก็มี หลวงพ่อทบท่านเป็นพระที่มีเมตตาเยือกเย็นสุขุม ปราณีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พูดน้อย ชอบการก่อสร้างจะเห็นได้ภายหลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ได้ทำการก่อสร้างบูรณะวัดวาอารามไปตามสถานที่ต่างๆ ท่านได้เป็นผู้นำการก่อสร้างพระอุโบสถสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วถึง 16 หลัง และยังได้วางศิลาฤกษ์หลังที่ 17 ไว้แล้วที่วัดช้างเผือก ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็พอดีท่านมามรณภาพเสียก่อน ทั้งนี้ไม่นับผลงานของท่านอีกมากมาย เช่นกุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน บ่อน้ำ สระน้ำ และอื่นๆอีก คุณวิเศษอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทบก็คือท่านเป็นพระภิกษุที่ไม่เลือกชั้นวรรณะ ตลอดชีวิตของท่านให้การต้อนรับแก่บุคคลทั้งหลายเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตเพียงใด มั่งมีหรือยากจน ผู้ใดเดินทางไปกราบท่านก็จะได้รับการต้อนรับเท่าเทียมกันหมด ไม่มียินดียินร้ายหรือทะเยอทะยานในลาภยศสรรเสริญ ตรงกันข้ามเมื่อผู้ใดมีความทุกข์ไปหาท่าน ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ท่านเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ไม่นิยมการสะสมเงินหรือทรัพย์สินสมบัติใดๆ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อท่านมรณภาพแล้ว จึงไม่มีทรัพย์สินใดๆที่เกี่ยวข้องกับทางโลกอันเป็นส่วนตัวของท่านเลยแม้แต่น้อย และนี่ก็คือ 10 อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อทบแห่งวัดชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ อันดับที่ 10 เหรียญอาร์มรุ่น 94 ปี หลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2516 ปลุกเสกพิธีเสาห้าถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพิธี หลวงพ่อทบท่านปลุกเสกนานถึง 3 เดือน แล้วเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่อีก ในวันที่ 7 เมษายน ปี 2516 โดยมีเกจิเข้าร่วมพิธีหลายท่าน หลวงพ่อทบท่านเป็นประธานจุดเทียนชัย โดยมีหลวงพ่อเกศ หลวงพ่อบุญมี หลวงปู่คำมี หลวงพ่อกัน หลวงปู่จันทร์ หลวงพ่อเปลี่ยน เป็นต้นในการปลุกเสก โดยพระอาจารย์สมพงษ์เลขาของหลวงพ่อทบในตอนนั้นเป็นผู้นิมนต์มา มีอดีตแม่ทัพภาคที่ 3 พลเอกสำราญแพทย์คุณเป็นประธาน ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ คุณพิสารมูลศาสตร์สาธร ป่าไม้น้อมมงคลวัฒน์ เป็นคณะกรรมการ เหรียญรุ่นนี้สร้างจากปลอกกระสุนปืนใหญ่ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาปลอกกระสุนปืนใหญ่ในสมรภูมิเขาค้อ โดยหลวงพ่อทบท่านจารอักขระก่อนนำไปหลอมแล้วรีดเพื่อปั๊มเป็นเหรียญ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เรื่องมหาอุดร่ำลือกันมาก ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญที่ระลึกสร้างวิหารวัดจันนิมิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2512 เหรียญวัดจันนิมิตรนี้มีการสร้างขึ้น2พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่รูปไข่นั่งเต็มองค์ และเหรียญเล็กแบบครึ่งองค์ จัดสร้างโดยกำนันชื่อดังท่านหนึ่ง มีการสร้างเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างประมาณ 3,000 เหรียญ สร้างขึ้นในการหาทุนสร้างวิหารวัดจันนิมิตร สร้างเสร็จแล้วนำไปเข้าพิธีปลุกเสกเสาห้าที่วัดชนแดน ในวันที่ 22 มีนาคม ปี 2512 หลังจากนั้นหลวงพ่อทบท่านก็ได้นำเหรียญชุดนี้กลับมาปลุกเสกอีกครั้งที่วัดจันนิมิตรอีกครั้งหนึ่ง เหรียญวัดจันนิมิตรปลุกเสกถึง2ครั้ง2วาระ จึงไม่แปลกเลยที่เหรียญรุ่นนี้ สร้างจะมีประสบการณ์ทางด้านมหาอุด คนในพื้นที่ต่างยกนิ้วให้ ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญกนกข้างรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดช้างเผือกในปีพุทธศักราช 2519 เหรียญรุ่นนี้ได้มีการจัดสร้างเป็นที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์ที่วัดช้างเผือกเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 2519 เฉลิมฉลองกันจนถึงวันที่ 17 มีนาคมในปีเดียวกัน รวม 5 วัน 5 คืน ในขณะวันเริ่มงานนั้นได้มีญาติโยมศิษยานุศิษย์มานมัสการหลวงพ่อทบเป็นจำนวนมาก และได้เกิดเหตุไม่คาดฝันมาก่อน หลวงพ่อทบเริ่มมีอาการป่วย ในวันที่ 13 มีนาคือวันแรกของงาน หลังจากฉันเพลแล้วแต่ท่านฉันได้ไม่มาก ตกกลางคืนก็มีฝนพายุตกกระหน่ำและฟ้าร้องอย่างแรง ฝนตกประมาณ 5 ชั่วโมง การแสดงมหรสพในคืนนั้นต้องงดหมด และในคืนนั้นหลวงพ่อก็มีอาการไข้ขึ้นหนัก พอรุ่งเช้าวันที่ 14 มีนา ลูกศิษย์ได้จัดรถพาหลวงพ่อไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป พอขับรถไปถึงตำบลนาเฉียงออกจากวัดช้างเผือกมาได้ประมาณ 15 กิโลเมตร ท่านก็มรณภาพอยู่บนรถ โดยการหลับนิ่งไม่ไหวติงในลักษณะนอน ในเวลาประมาณ 4 โมงเย็นจึงได้พาท่านกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดช้างเผือก ขณะที่สังขารของหลวงพ่อได้อยู่ที่วัดช้างเผือกนั้น ได้มีญาติโยมศิษยานุศิษย์มาเคารพสังขารของท่านอย่างมากมาย พอรุ่งเช้าวันที่ 15 มีนาซึ่งเป็นวันพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ ได้เตรียมเหรียญรุ่นวางศิลาฤกษ์ทั้ง2เหรียญไว้แจกญาติโยมที่มาช่วยสร้างโบสถ์โดยให้จารึกในเหรียญรุ่นนี้ว่าวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2519 เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกมาตลอดก่อนหน้างานที่จะเริ่มเป็นเวลา1 ปี ได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาหลายต่อหลายครั้ง ปลุกเสกหลายครั้งสุดท้ายก็ปลุกเสกที่วัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบก็ยังได้นำเหรียญรุ่นนี้เข้าไปร่วมปลุกเสกด้วย เหรียญรุ่นนี้พิมพ์ที่มีการจัดสร้างมีด้วยกัน4เนื้อเป็นพิมพ์ใหญ่จำนวนการจัดสร้าง มีเนื้อเงิน 99 เหรียญ เนื้อนวโลหะ 199 เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำ 5,000 เหรียญ และเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลจำนวน 5,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักพันปลายๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญหลวงพ่อทบรุ่นทูลเกล้า เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดโพทองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2518 ในงานฉลองอายุครบ 95 ปีของหลวงพ่อทบ พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ มีขนาด 2.5 เซนติเมตร หูห่วงในตัว ด้านหน้าเหรียญยกขอบสูงชั้นเดียว มีรูปหลวงพ่อทบนูนต่ำครึ่งองค์ ขอบด้านล่างเขียนเป็นตัวหนังสือไทยแบบโบราณคำว่าหลวงพ่อทบที่สังกติ ต่อโค้ดตัวทอคล้ายดอกจัน ส่วนเหรียญทองแดงรมดำ ก็จะมีทั้งโค้ดตัวตอและนอหนู และไม่ต่อโค้ดก็มี ส่วนด้านหลังเหรียญขอบยกหนาตรงกลางจะเป็นรูปยันห้า ด้านบนยันเขียนชื่อพระครูพิชิตภัทราจารย์หรือหลวงพ่อทบ ฉลองครบรอบ 81 พรรษาโค้งไปตามขอบเหรียญ ด้านใต้ยันเขียนคำว่าวัดโบสถ์โพทอง ตำบลนายม อำเภอเมือง เพชรบูรณ์ ส่วนชิดขอบโค้งด้านล่างเขียนว่าเมื่ออายุ 95 ปี 23 กค 2518 เหรียญนี้มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม ค้าขายดี หลวงพ่อทบนั้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เป็นที่เคารพนับถือของชาวเพชรบูรณ์ และวัตถุมงคลของท่านนั้นมีประสบการณ์มากมายทุกรุ่น มีการจัดสร้างเพียง 3 เนื้อก็คือเนื้อเงินสร้าง 9 เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้าง 99 เหรียญ และเนื้อทองแดงสร้าง 9,999 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักพันปลายๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญหลวงพ่อทบรุ่นเสาห้า วัดพุทธบาทชนแดน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2512 เป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่ง มีจำนวนการสร้างมีเนื้อทองแดงแบบมีห่วงประมาณ 3,000 เหรียญเท่านั้น และมีเหรียญตัดห่วงแจกกรรมการอีก 99 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่สูงประมาณ 3 เซนติเมตร กว้าง 2.3 เซนติเมตร หนา 2 มิลลิเมตร ด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อทบครึ่งองค์ มีตัวอักษรเขียนบนเหรียญว่า เสาห้าเดือนห้าขึ้นห้าค่ำ 22 มีค 12 ส่วนด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อทบอายุ 89 ปี ส่วนพุทธคุณด้าน เมตตามหานิยมแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี เป็นเหรียญที่น่าใช้น่าบูชามากหายากยิ่งต่างหากและเป็นที่สุดของเหรียญของหลวงพ่อทบ ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญเสมาหลังสิงห์หลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2507 สร้างเป็นเหรียญปั๊มเป็นเนื้อทองฝาบาท จัดว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่ง เนื่องด้วยสมัยนั้นมีจำนวนโจรผู้ร้ายมากกำนันและผู้ใหญ่บ้านจึงร่วมด้วยช่วยกันป้องปราบและสร้างเหรียญรุ่นนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ มีทั้งหมด2พิมพ์ก็คือพิมพ์หลังยันห้าและพิมพ์หลังสิงห์ ซึ่งจำนวนการจัดสร้างก็ไม่น่าจะเกิน 1,500 เหรียญ ตามความนิยมเหรียญเสมาหลังสิงห์จะมีค่าความนิยมมากกว่าเหรียญหลังยันห้า เพราะมีสิงห์อันเป็นสัญลักษณ์ของ เดชะตบะอำนาจบารมีอีกทั้งจำนวนการจัดสร้างเหรียญเสมาหลังสิงห์ก็น้อยกว่าหลังยันห้า ที่สำคัญหลวงพ่อทบสร้างเสกอย่างเอกอุเน้นหนักพุทธคุณไปทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันกันปืน ควบคู่ไปกับอำนาจบารมีเรียกได้ว่าเป็นการสร้างแบบเฉพาะการ และเจาะจงไปที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายปกครอง เหรียญเสมาหลังสิงห์จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณเพราะเกิดจากเจตนาการสร้างที่ดี จำนวนการสร้างก็ไม่มาก ควรค่าแก่การบูชา ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อนั่งสมาธิเต็มองค์ห่มผ้ารดไหลผ้าสังกติ ใบหน้าดูหนุ่มแฝงรอยยิ้มเล็กๆบอกถึงความเมตตา เป็นเหรียญที่มีรายละเอียดคมชัดลึกข้างแขนของหลวงพ่อจะมีอักขระธรรมตัวอะ ส่วนด้านหลัง ขอบเหรียญจะเรียบจะมีอักษรอักขระธรรมหลายตัวเช่นมาอะโอและตรงกลางจะมีตัวสิงห์ไทยยกเท้า ซึ่งเป็นเอกลักษณะ จึงเรียกว่าเหรียญหลังสิงห์ มีเนื้อทองฝาบาทเพียงอย่างเดียวส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญโดดร่มหลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างพร้อมรูปหล่อปั๊มโดดร่ม จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2500 หลวงพ่อทบท่านปลุกเสกเดี่ยว พุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้สุดยอดของความเหนียว จัดเป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อทบเลยทีเดียวก็ว่าได้ รุ่นนี้วงการเรียกขานกันว่ารุ่นกระโดดร่ม เล่ากันว่า มีทหารห้อยรุ่นนี้กระโดดร่มแล้วร่มไม่กลาง แต่พอตกกระทบพื้นดินกลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลย จึงเป็นที่ฮือฮากันมากในสมัยนั้น เหรียญนี้ออกที่วัดชนแดนสร้างด้วยวิธีการปั๊ม มีการสร้างสองเนื้อก็คือ เนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดง ทั้งสองเนื้อปั๊มจากบล็อกเดียวกัน เหรียญนี้ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าเหรียญมีรายละเอียดค่อนข้างตื้น เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญของวัดโพเย็นและวัดมหาธาตุที่มีการสร้างภายหลังรุ่นนี้ ซึ่งทั้งสองวัดจะมีความคมชัดกว่าของวัดชนแดน ทั้งที่ปั๊มมาจากบล็อกเดียวกัน สาเหตุที่เหรียญของวัดชนแดนตื้นเนื่องจากว่าเมื่อปั๊มเสร็จทางโรงงานจะเอาเหรียญที่ปั๊มเสร็จมาขัดด้วยยาขัด กับผ้าขัดไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จนเหรียญ จะสึกและบางมาก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญพิมพ์ทรงน้ำเต้าหลวงพ่อทบออกที่วัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2491 เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดชนแดนและเป็นเหรียญหลักของเมืองเพชรบูรณ์เลยทีเดียวก็ว่าได้ การสร้างครั้งนั้นมีด้วยกันสองเนื้อก็คือเนื้อทองแดงและเนื้ออาบาก้า ซึ่ง มีอยู่สองพิมพ์ด้วยกันก็คือ พิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่มรวมกันแล้วมีประมาณ 5,000 เหรียญ ซึ่งพิมพ์หน้าแก่จะนิยมสุดและพิมพ์หน้าแก่เนื้ออาบาก้า มีค่านิยมสูงสุดและเป็นเหรียญที่หายากมากเช่นกัน ส่วนเหรียญเนื้อทองแดงจะมีทั้งกระไหล่เงินและกระไหล่ทองอีกด้วย โดยจะมีทั้งพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่ม ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงน้ำเต้ามีหูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อทบครึ่งองค์ ด้านล่างมีข้อความว่าพระอุปชาทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนด้านหลังเป็นพศและยันประจำตัวของหลวงพ่อทบ ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปในเนื้อทองแดงบล็อกหน้าแก่ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่2เหรียญพุ่มเข้าบินหลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดทรงธรรมอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2483 เหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนหลวงพ่อพิษวัดขมังก็ได้ร่วมปลูกเสกด้วย ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มพิมพ์ทรงพุ่มข้าวบินมีหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทบนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ล้อมรอบด้วยยันนามพัทะ ใต้หลวงพ่อมีคำว่าหลวงพ่อทบ ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันสาม การจัดสร้างมีเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไปในเนื้อทองแดง ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่1เหรียญรูปไข่รุ่นแรกหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดทรงธรรมอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2483 เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนน หลวงพ่อพิษวัดขมังก็ร่วมปลูกเสกด้วย ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อทบนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ส่วนด้านขวาอักขระยันต์อสังวิสูโรปุสะ ภุพะ หัวใจนวะหรคุณ ด้านซ้ายอักขระยันต์วรรคแรกพุทธสังมิหัวใจยอดศิลป์คือพุทธังสรณังคัจฉามิ วรรคสองหัวใจพระศิวลีนาชาลิติ ด้านล่างมีข้อความว่า หลวงพ่ออุปชาวงเล็บทบ ส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันสี่เหลี่ยมด้านบนมีข้อความว่าวัดทรงธรรมทับค้อ เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างมีเนื้อเงินลงยาเนื้อเงินธรรมดาเนื้ออาบาก้า ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไปในเนื้ออาบาก้า ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ10อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อทบธัมมปัญโญแห่งวัดพระพุทธบาทชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 19 มีนาคม ปีพ.ศ. 2512 สิริอายุได้ 95 ปี นับพรรษาได้ 74 พรรษา หลังมรณภาพคณะศิษยานุศิษย์ได้นำศพของท่านบรรจุไว้ในโลงแก้ว ตามคำสั่งสุดท้ายก่อนมรณภาพที่สั่งไว้ว่า ห้ามนำร่างกายกูไปเผาต่อไปในวันข้างหน้า ร่างกายนี้จะมีคุณประโยชน์ต่อวัด และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ